สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการวินเทจทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ค่ะช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ มาพบกับช่วงพักรบพบพัฒนากันก่อนนะคะ วันนี้ไปดูภารกิจของหน่วยพัฒนาการที่ที่ ยี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะจัดชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมยานพาหนะและก็เครื่องจักรกลนะคะ ออกปฏิบัติงานทางการช่างตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่จังหวัดหนองคายนะคะ โดยการปรับปรุงผิวจราจรแบบ คอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ณ บ้านจำปาทองหมู่ที่เก้า ตำบลหนอง ปากปา อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายค่ะ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ